มีหนูรักเขา มีคนมากมายรักเขา เพราะเรารักพี่นะ
แม่ ยังไม่เคยเจอใช่ไหมครับ
มารดาสุยรั่วซู
เธอก็คือซางจื้อ ผมเคยพูดให้แม่ฟังบ้างแล้ว ตอนนี้เธอเป็นแฟนผมแล้วนะครับ <laughs> แม่ครับ ต่อไปนะผมอาจจะต้องย้ายไปอยู่หนานอูแล้ว แต่แม่วางใจนะ ผมจะกลับมาเยี่ยมแม่ทุกปีเลย ที่มาวันนี้เพื่อจะมาบอกแม่เรื่องหนึ่งนะครับ พ่อไปสบายแล้วนะครับ เขาจากไป อย่างสงบครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมทำตามความปรารถนาพ่อ หาที่สะอาดให้ ไม่รู้ว่าพ่อแม่อยู่ที่นั่นแล้วจะได้เจอกันบ้างไหม ถ้าหากเจอกันก็ ช่างเถอะ แค่พ่อแม่เบิกบานมีความสุขก็พอแล้ว
คุณน้า สวัสดีค่ะ หนูคือซางจื้อ ท่านวางใจเลยนะคะ ตอนนี้ต้วนเจียสุยเป็นคนดีที่เก่งมากๆเลย เขาดีกับทุกคน มีความจริงใจ เรียนก็ดีมาก ทำงานก็ดีมาก ในสายตาหนู ในสายตาพ่อแม่หนู ในสายตาทุกคน เขาเป็นคนที่ดีมากๆเลยค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยเจอเรื่องที่ไม่ดีมาบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยดูถูกตัวเองหรือยอมแพ้ กลับขยันขันแข็ง และแบกรับทั้งหมดเอาไว้คนเดียว อย่างยากลำบาก คุณน้าไม่ได้เห็นเขาที่ตอนนี้ทั้งเก่งและดี จะต้องรู้สึกเสียใจ และเป็นห่วงใช่ไหมคะ แต่คุณน้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หนูจะดูแลเขาให้ดี หนูจะชดเชยให้เขา จะทำให้เขามีความสุขในทุกๆวัน ดังนั้นหนูขอรับประกันกับคุณน้า ขอแค่มีหนูซางจื้ออยู่ หนูจะไม่ให้ใครมารังแกต้วนเจียสวีอีก ต่อไปเขาก็จะมีครอบครัวของตัวเอง มีหนูรักเขา มีคนมากมายรักเขา เพราะเรารักพี่นะ ดังนั้น พี่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว นะคะ พี่อย่าร้องไห้สิ พี่เป็นแบบนี้ แบบนี้คุณน้าจะคิดว่าฉันรังแกพี่นะ
ควันธูปมันทำให้แสบตานะ เธอพูดแล้วนะ เธอพูดต่อหน้าแม่พี่แล้วนะ ว่าจะปกป้องพี่นะ
อืม ฉันจะปกป้องพี่เอง <laughs> มาสิ ให้ฉันปกป้องหน่อย